ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ผลของการประกอบตน ให้ติดเนื่องในความสุข4ประการ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับสกทาคามีหน้า51จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่11หน้าที่145ข้อที่116 และหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับสกทาคามีหน้า88จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่14หน้าที่427ข้อที่659ภิกขุทั้งหลาย บุคคลควรรู้จักการวินิจฉัยในความสุข เมื่อรู้จักการวินิจฉัยในความสุขแล้ว ควรประกอบความสุขชนิดที่เป็นในภายใน ข้อนั้น เรากล่าวเพราะอาศัยเหตุอะไร ภิกขุทั้งหลายกามคุณ5อย่างเหล่านี้5อย่างอะไรบ้าง คือ รูปที่รู้ด้วยตา อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ มีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด เสียงที่รู้ได้ด้วยหู กลิ่นที่รู้ได้ด้วยจมูก รสที่รู้ได้ด้วยลิ้น โผฏฐัพพะที่รู้ได้ด้วยกาย อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ มีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด <coughs> ภิกขุทั้งหลาย สุขสมนัตอันใด อาศัยกามคุณห้านี้เกิดขึ้น สุขสมนัตนั้นเราเรียกว่ากามสุข อันเป็นสุขของปุถุชน เป็นสุขทางเมถุนไม่ใช่สุขอันประเสริฐ เรากล่าวว่าสุขนั้นบุคคลไม่ควรเสพ บุคคลไม่ควรเจริญไม่ควรทำให้มากควรกลัว ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เข้าถึงซึ่งปฐมฌาน ทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานแล้วแลอยู่ นี้เรียกว่าสุขอาศัยเนกขัมมะ เป็นสุขเกิดจากความสงัดเงียบ สุขเกิดจากความเข้าไปสงบระงับ สุขเกิดจากความรู้พร้อม เรากล่าวว่าสุขนั้น บุคคลควรเสพให้ทั่วถึง ควรทำให้เจริญควรทำให้มากไม่ควรกลัว คำใดที่เรากล่าวแล้วว่า บุคคลควรรู้จักการวินิจฉัยในความสุข เมื่อรู้จักการวินิจฉัยในความสุขแล้ว <coughs> ควรประกอบความสุขชนิดที่เป็นในภายในนั้น คำนั้นเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยเหตุผลนี้ จุนทะ ก็เป็นฐานะที่จะมีได้ คือการที่พวกปริพาชก อัญญเดรัจฉีจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า อาวุโส ก็เมื่อพวกท่านประกอบตน ให้ติดเนื่องในความสุขสี่ประการเหล่านี้อยู่ ผลกี่ประการอานิสงส์กี่ประการ อันท่านทั้งหลายพึงหวังได้ จุนทะ พวกปริพาชกอัญญเดรัจฉีผู้มีวาทะอย่างนี้ อันพวกเธอพึงกล่าวอย่างนี้ว่าอาวุโส เมื่อพวกเราประกอบตนให้ติดเนื่องในความสุขสี่ประการเหล่านี้อยู่ ผลสี่ประการอานิสงส์สี่ประการ อันพวกเราพึงหวังได้สี่ประการอะไรบ้างคือ อาวุโส ภิกขุในธรรมวินัยนี้เพราะละสังโยชน์ สิ้น เพราะสังโยชน์สามสิ้นไป จะเป็นโสดาบัน เพราะสังโยชน์สามสิ้นไป <coughs> มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยง จะตรัสรู้ได้ในกาลเบื้องหน้า ข้อนี้เป็นผลประการที่หนึ่ง เป็นอานิสงส์ประการที่หนึ่ง <coughs> อาวุโสข้ออื่นยังมีอีก ภิกขุเพราะสังโยชน์สามสิ้นไป เพราะราคะโทสะโมหะเบาบาง จะเป็นสกทาคามี มาสู่โลกนี้อีกครั้งเดียวเท่านั้นแล้วจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ข้อนี้ เป็นผลประการที่สอง เป็นอานิสงส์ประการที่สอง อาวุโส ข้ออื่นยังมีอีกเพราะโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าสิ้นไป จะเป็นโอปปาติกะ ผู้จะปรินิพพานในที่นั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา ข้อนี้เป็นผลประการที่สาม เป็นอานิสงส์ประการที่สาม อาวุโสข้ออื่นยังมีอีก ภิกขุจะทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ ข้อนี้เป็นผลประการที่สี่ เป็นอานิสงส์ประการที่สี่ <coughs> อาวุโส เมื่อพวกเราเป็นผู้ประกอบตนให้ติดเนื่องในความสุขสี่ประการเหล่านี้อยู่ ผลสี่ประการอานิสงส์สี่ประการเหล่านี้ อันพวกเราพึงหวังได้ดังนี้